กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนวัชรวิทยา มีบุคลากรจำนวน 9 คน จำแนกตามตำแหน่งและวิทยาฐานะ ดังนี้ ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ จำนวน 2 คน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ จำนวน 2 คน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ จำนวน 4 คน และตำแหน่งครูอัตราจ้าง จำนวน 1 คน จำแนกตามคุณวุฒิการศึกษาสูงสุด ดังนี้ ระดับปริญญาตรี จำนวน 2 คน ระดับปริญญาโท จำนวน 6 คน ระดับปริญญาเอก จำนวน 1 คน กำลังอยู่ระหว่างการศึกษา หลักสูตรปริญญามหาบัณฑิต จำนวน 1 คน และหลักสูตรปริญญาดุษฎีบัณฑิต จำนวน 1 คน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2561 และหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนวัชรวิทยา ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงออกทักษะทางภาษาไทย ด้านการอ่าน การเขียน การฟังดูพูด หลักภาษา วรรณคดีและวรรณกรรม เช่น กิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นภาระงานเป็นฐาน ผ่านกิจกรรมการเขียน และการเขียนเรื่องสั้น กิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน ผ่านการประพันธ์บทประพันธ์ ห้องเรียนกลับด้าน เกมิฟิเคชัน ขับเคลื่อนการเรียนรู้ด้วยเกมภาษาไทย ทั้งเกมที่ทำด้วยมือ และสร้างจากแอปพลิเคชัน การเรียนรู้แบบเพื่อนคู่คิด และการเรียนรู้แบบร่วมมือ โดยใช้เทคนิคและกิจกรรมที่หลากหลาย รวมถึงกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ เช่น กิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทย เทิดไท้รัชกาลที่ 10 รูปแบบออนไลน์ ในสถานการณ์โควิด-19 และกิจกรรมวัชรพินิจ พิสิทธิ์อักษราสืบค่าภาษาไทย ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนแสดงความสามารถผ่านการประกวด การแข่งขัน การแสดงความสามารถด้านภาษาไทย
ภาษาไทยเข้ามาเอ่ย เอ๋ยลาพ่อมามาที่มา แม่มาวันที่8 สิงหา วันที่8 สิงหา ชวนมาใส่ชุดไทยจะลายดอกหรือสาบายหรือโจงกระเบนจะเล่นใหญ่ มามะมาใส่ด้วยกันเลยโฮงเอ้ยกันเอ้ยชวนมาใส่ชุดไทย ชวนมาใส่ชุดไทย มามามาใส่ด้วยกันเลยโฮงเอ้ยกันเอ้ยชวนมาใส่ชุดไทย ชวนมาใส่ชุดไทย มามามาใส่ด้วยกันเลย
อย่าลืมนะอเจ้า 8 สิงหาคมนี้ใส่ชุดไทยไปวอดอกันเสียให้ได้ แล้วชวนคู่กระจูกระจีกันมาดูละครนอกก็ไม่เป็นอะไร อย่าลืมกันนะ
กิจกรรมทัศนาลีลาเพลงฉ่อย กิจกรรมภาษาไทยนอกชาน เปิดม่านวรรณคดี ผ่านละครคนทำคนดู เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะ และเจตคติ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนตามเป้าหมายของหลักสูตร นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านภาษาไทย ให้บรรลุศักยภาพของตนเอง ทั้งในและนอกโรงเรียนผ่านเวทีต่างๆ เช่น รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ โคลงสี่สุภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ จังหวัดน่าน รางวัลชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2และรางวัลชมเชย การแข่งขัน ทดสอบการอ่านและเขียนคำไทย โครงการ 50 ปี KPRU สู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร รางวัลชมเชย การประกวดสุนทรพจน์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับภาคเหนือ โครงการรักภาษาไทย ร่วมใจสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีศักยภาพ ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จึงส่งเสริมและพัฒนาครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผ่านการอบรม ประชุม สัมมนากับหน่วยงานต้นสังกัด การศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง การส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองผ่านการเป็นคณะกรรมการกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงผลการปฏิบัติงานที่ประสบความสำเร็จ ปัญหา อุปสรรคในการจัดการเรียนรู้ เพื่อร่วมกันพัฒนาการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิผลสูงสุด และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ผ่านวัฒนธรรมองค์กร พี่สอนน้อง น้องสอนพี่ ร่วมคิดร่วมทำ ให้ความเคารพกันในฐานะที่ทุกคนเป็นผู้นำทางวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญแตกต่างกัน ตลอดจนได้รับการนิเทศ ติดตาม และส่งเสริม ผ่านการนิเทศภายใน โดยคณะผู้บริหารทุกภาคเรียน และการนิเทศจากงานนิเทศการศึกษา ทางด้านการจัดการเรียนรู้ การวิจัย การวัดประเมินผล และการพัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ ทำให้การดำเนินงานของกลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ และหลักสูตรสถานศึกษา จากผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์รายวิชาตามหลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เป็นไปตามค่าเป้าหมายของการพัฒนาผู้เรียน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติโอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าระดับประเทศทุกปีการศึกษา ผู้เรียนมีความสามารถด้านภาษาไทย ครอบคลุมทุกทักษะ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร มีคุณลักษณะด้านการสื่อสารของการเป็นพลเมืองโลกในอนาคต ทั้งในชีวิตประจำวันและในโลกเสมือนออนไลน์ สามารถนำความรู้ ความสามารถ ไปสร้างชื่อเสียงให้ตนเอง และการศึกษาต่อระดับสูงได้ เป็นไปตามปณิธานของผู้อำนวยการสมรวม ภูลเขียว ผู้ก่อตั้งโรงเรียนวัชรวิทยา ความว่า เราจะช่วยกันสร้างชื่อเสียง เกียรติคุณ และศักดิ์ศรี ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อชุมชนชั่วกาลนาน